คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ว่าอิหยังก็บ่หันพญาหูกินอิหยังก็
โอ้
บ่ให้ฟังแหน่ให้ฟัง
พ่อใหญ่หูกินแล้วอยู่นี่ล่ะเราเขียนเลขอย่างดีแต่ว่าเราปากบ่ได้เราอยู่น้ำหลวงพ่อนั่นล่ะ
เราอยู่วัดนั่นบ่
เดี๋ยวกับเฮานี่ล่ะหูกับบ่มี
บ่เราอยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้
อยู่เป็นสังกะรีวัดเป็นสังกะรีวัดอยู่หั่นล่ะ
คือบ่เห็นจักเที่ยไปหลายเที่ยว
โอ้ยตากเขาบ่มื้อนี้บ่มี
เว้าแบบใด เว้าให้ฟังแหน่แม่นผู้ใดเดี๋ยวนี้
พ่อใหญ่กินแหม
เราให้เลขแม่นติ
พ่อใหญ่กินล่ะมันเป็นน้องของเขา
เด้อ
แต่ว่าบ่มีหูมันเว้าบ่ได้มันเป็นไม้เฮาว่า
บ่แม่นว่าเพิ่นมีเลขแหน่มันเลขแบบใดเว้าให้ฟังแหน่สิได้ไป เอ้า
ว่าเพิ่นมันบอกคันถามนี่มันเขียนให้เลย แต่ว่าก็ลางเที่ยก็แม่นของเรามันเขียนให้พ่อใหญ่หินถามพ่อใหญ่หินเด้อ เออ ว่าเพื่อนเนี่ยมันปากบ่ได้หรอกหูมันก็กิน
บ่ได้ยิน
ใช่หัวยางคักคักคักเงินจะไป
เขียนให้เลยติเอาเดี๋ยวสิไปเบิ่ง เอ้า เขียนหยังบ่ตากข้าวซอยหมู่ บ่ได้ตากข้าวนำหมู่ซั่นบ่
เมาน่ะก็ยังเห็นว่าเครียด
ว่า
ได้เงินนี่ได้เงินมา
มาเขียนบักก้อยขายข้าวไว้มั้ย
โอ้ย อาจารย์จังได๋เนาะนี่เนาะ
ไปรถไปหาพ่อใหญ่หิน บ่แม่นมันอยู่หั่นสิไปเบิ่งไปคันนั้นน่ะจะไปหูบ้านไอโอสิ
อยู่บ้าน อยู่ทางใด โอ้ กลับมาแล้วบ่
เป็นไปวัดนอก
นั่นมาแล้วผมก็จะเล่าว่าตาย
ไปโอ้ยนั่น
โอ้เนี่ย โอ้ บาดเดี๋ยว
กินหัวกิน
มาพี่ มาพี่
ไปไหว
โอ้ อัน ขอ อันว่าบอกเลขแม่นแม่นบ่
เขียน เขียน เขียน
เขียนได้บ่
เขียนบอก
เอา นี่ เขียนให้แน่เด้อ โอ้ น่ะบ่ <laughs> เอาให้เพิ่นเขียนให้ เอา พอดีเลยกำลังเว้าหาแม่
เอ้า มาแต่จับปลาตัวบักไง
โอ้ จับปลา มันฝันแบบไหนเนาะ เราเว้าบ่ได้บ่
เว้าบ่ได้ติ เอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
เขียนแล้ว
สวัสดีครับ
เอากระดาษ
สวัสดีครับ
มีกระดาษไว้ เราเขียนเลขให้นี่มา
ฝันว่าจั่งใด
เขียนจังซี่จังซี่
สวัสดีครับ เอ้า มาแต่จับปลาตัวบักไง
โอ้ จับปลา
สวัสดีครับ
เราเว้าบ่ได้บ่
เว้าบ่ได้ติ เอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ที่ เอา สวัสดีครับ
เอากระดาษ
สวัสดีครับ
มีกระดาษเราเขียนเลขให้นี่มา
เขียนเลข ฝันว่าจั่งใด
เขียนจังซี่จังซี่ เพิ่นแน่นี่
เดี๋ยวจะเอากระดาษเขียนเด้อ
หูเอาเนี่ย ไปเอามา
เออ ครับ ครับ ครับ
มึงจะไปดู เอานี่ เอานี่
เดี๋ยวครับ เอาปากกาก่อนนะครับผม
เปิดหูมาได้ไหม หูเขาบ่มี
มึงเด้อ เพิ่นสิเขียนตัวใดครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเพิ่น
หูมันบ่มีเด้อ
มันบ่มีหูเด้อ แม่นบ่
เอาเปิดเบิ่งมา
พ่อใหญ่หูกินมาเด้อ
พ่อใหญ่หูกิน
สวัสดีครับ เอาบอกเลยเด้อ บอก เขียนให้นะ เอาแม่นๆ เด้อ
ตัวใดเนาะนี่เนาะ
มันบ่ได้เรียนหนังสือแต่ว่ามันรู้ตัวเลขเดี๋ยวขึ้นไป
เอาเขียนนี่ละอย่าปากอย่าปาก
เอา
เอาตัวใหญ่ๆครับเอาตัวใหญ่ๆ
บอกยกโป้ให้แม่เอาจังสี่
ดอเอาดอเด็กดอเด็กดอเด็กเอา
ยังละบาดดอเด็กบ่ได้
จังสั้นน่ะ
ตัวใหญ่ๆเลย
ตัวเลขก็เป็นดอเด็กเนาะบาดนี้เนาะ
มันอย่างน้อยเนาะ เพิ่นเขียนอย่างน้อยเนาะ
เอาดอลอดอลอดอลอครับผม
เอาสบายขอเพิ่นมือละ
ไม่ยังเนาะบาดนี้เนาะ
นะครับมึงเด้อครับเด้อพ่อใหญ่หูจินดอลอ
ดอรอ
ภาษาเพิ่นนี่ แต่
คลอด
ผู้ใดเขียนให้
เออบ่ต้องถามหา
แต่ว่า
รวย
โอ้64 64
ฮะ โมเมน
ดอรอรออย่างเนาะนี่เนาะ
20 200เอา
แต่บ่เข้าใจเจ้าดอก
เอาได้อยู่ครับเพิ่น
เขียนเลขเขียนเลข
เขียน เขียนนะเขียนเลยตัวยังไง
เดี๋ยว
แปลเด้อพี่น้องเด้อ
แบบใดเนาะบาดนี้เนาะ
เพิ่นกำลังนี่อยู่เด้อครับเพิ่นฝันว่าตัวนั้นมือนี้
โอ้
มีตัวนี้ เห็นเป็นตัวนี้126
ไปแล้วมันยังเนาะบาดนี้
ล้อโอ้นะครับผม
ไป
มาแปลให้ก่อนเจ้า
6 6 4 2
แปลให้
บัตรที่นี่นะครับแอดมินกสิกรนี่ให้เด้อ
แบบใดนี่เอา
คอย
แม่ว่าจังไหนมันเฮ็ด
เพิ่นสิเขียนให้
เจ้า
แม่นแม่นแม่นนี่นะเอาเราเขียนแบบนี้ละเขาบ่เข้าใจนำเรา
64 จับ 64นี่ครับผม
เดี๋ยวเขาก็เบิ่ง
แล้วก็
โอ้
200
20
64นี่200ตรงๆต้นนี้นี่หมดล่างล่าง
โอ
บนล่างบน้
ล่าง
ลางลางโอ
ล่างแล้วว่าบนล่าง
ไป
้
บ้านเด้อ
แปลก่อนนะเจ้าว่าไงมาแปลไหม
ความหมายความหมาย
ไปบอกเขาบอกเขาฟ้อง
นี่
มาแปลไหม
นี่เอาไงเนาะ64
อย่าไปไหนเพิ่นมา
เอาบอกไงเพิ่นว่าเพิ่นให้64เนาะ
ครับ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 
ไปบ้านเฮาเออให้เพิ่นถึกแล้วเพิ่นค่อยสิมานี่มึงไป
เป็นไงหูกิน
ไปดูโทษไป
เป็นไงหูกินเมื่อกี้
มามามาหู
สาธุ
เนี่ยค่อยเพิ่นเอารถไปหรอ
เดี๋ยวเอานี่เอาไว้ซื้อขนมเอา เพิ่นถือมาดูบ่ครับผมในตัวนี้
บนบนล่าง
โอ้
นี่ครับเด้อเอาไว้ใส่เด้อเอาไว้ใส่ผมมีพระนำ
ไป
สวัสดีครับหมวดโอเคครับจ่าโอเคครับตัวนี้มาแท้แน่นอนฝันมื่นสาธุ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  นะครับผมสำหรับพ่อใหญ่หูจินนะครับผมนะครับ
เอาโอ้
นี่พระผม
พอแล้วพระ
หมอ
พวกแก้วขึ้นรถมันค่อยสิแล้ว
สาธุสาธุ
โอ้เอา
สาธุสาธุ
เพิ่นดีใจเพิ่นเห็นไอ้ของพ้องบัดนี้เอาไหวโอ้ยบ่ได้กราบแล้วบัดนี้โอ้ยบาปได้เจ้าบาปได้เจ้านี่โอ้ บ่ได้เห็นมันบาปมันบาปมันบาป
ฮะ
ขึ้นรถ
เอาเดี๋ยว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 
โอ้เจ้าแปลคอยแล้วเตี้ย
โอ้แต่มันสิบาป
64
บ่เอาครับมันสิบาปเอา
64 200
อ่ะ
โอ้200
ล้อลิงน่ะ
โอ้บนล่าง12
เอาไงคือว่า
เอาคนก็สั่งสรุปเบิ่งนี่เราเขียนนี่ เดี๋ยวให้ตอนนี้เรามาอธิบายให้เราที่เข้าใจเพราะว่าเราคุ้นเคยกว่าเฮานะ
ครับ
เดี๋ยว
อย่าเฝ้า หิน
มาพี่มาอธิบายให้ฟังเนี่ย
เออโอเค
เดี๋ยวนะเอาไปจอมาบอกให้ได้ไหม
เจ้ามาอธิบายให้ฟังแน่เราเขียนอย่างเนี้ยน่ะบ่ไทยหน้าเจ้าดอก
โอ้ยอย่าไปคอยทำอธิบาย
อธิบายนี่แม่เจ้าออกมาเป็นเอาแต่เสียงไง
เสียงหรอกเอาเสียง
เราเขียนนี่หมายความว่าจังไดซั่นเด้
เอาเขาบอกอยู่แล้ว64 200อันนี้ล่างนี่ล่างล่าง
ล่างตัวไหน12บ่
แมนอันนี้มันเขียนไว้ซื่อๆอันนี้เขียนไว้ซื่อๆงอบ่หูหนังสือ
ฮะ
เราบ่ได้เขียนหนังสือเนาะ
เออนี่ล่างล่างนี่64คูณ200ไปบัดนี้คนทำนั่นล่ะ
64ตัวเดียวคูณ200
แมน
อัน12นี่ว่าแม่นเนาะ
12งอบ่ได้เรียนหนังสืองอก็สิเขียนสระเอสระหยัง
เขียนบนล่างนะ
เอา
แต่สิจังซั่นล่ะ
สรุปก็คือว่าให้เพิ่นให้มานี่คือ64
แม่นเจ้าจะถ่ายหนัง
โอ้โห
เอาเสียงเอาเสียงไปเด้อ
อ้าวล่ามเด็กก็ต้องใช้
64ตัวเดียวสรุปแล้ว
มาไปดิล้อล้อลิงน่ะ
โอ้บน
เอาไงคือว่า64 64
เดี๋ยว
64เอา
64 200อันนี้ล่างนี่ล่างล่าง
ล่างตัวไหน12บ่
แมนอันนี้มันเขียนไว้ซื่อๆอันนี้เขียนไว้ซื่อๆงอบ่หูหนังสือ
ฮะ
เราบ่ได้เขียนหนังสือเนาะ
เออนี่ล่างล่างนี่64คูณ200ไปบัดนี้คนทำนั่นล่ะ
อัน12นี่ว่าแม่นเนาะ
12งอบ่ได้เรียนหนังสืองอก็สิเขียนสระเอสระหยัง
เขียนบนล่างนะ
เออแต่สิจังซั่น
เอาสรุปก็คือว่าให้เพิ่นให้มานี่คือ64
แม่นจะ
เด็กก็ต้องใช้
64ตัวเดียวสรุปแล้ว
ครับตัวเรื่อง64ตัวเดียว200นี่คือว่าเป็นเงินลงทุนเนาะ
แม่นนี่เพิ่นนี่ให้พวกเจ้าอยู่นี่
นะครับ อันนี้คือว่าอันนี้นะครับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องครับเป็นแนวทางคือเก่านะครับ
อ๋อครับบ่แน่แล้วเนาะ
หนังพุทธ
มักสิบอกคือ
ไปพ่อแล้วเออ
งวดว่าหันเพิ่นให้ถือว่า
สาธุเพิ่นว่า
ก็ยังเห็นถึงมัน
เพิ่นเขียนให้
ไปเออเพิ่นถือเพิ่นโชคดีเด้อมึงมึงสิได้กินขนมยกโป้ถ้ามึงจังสี่เหรอมึงอีกว่าจังสี่มึงเออนั่นล่ะมึงอย่าไหวดูล่ะเพิ่น
เออโอเคสรุปก็คือว่าให้เพิ่นให้มานี่คือ64
แม่นเจ้าจะถ่ายหนัง
โอ้โห
เอาเสียงเอาเสียงไปเด้อ
อ้าวล่ามเด็กก็ต้องใช้
64ตัวเดียวสรุปแล้ว
ตัวเรื่อง64ตัวเดียว200นี่คือว่าเป็นเงินลงทุนเนาะ
แม่นนี่เพิ่นนี่ให้พวกเจ้าอยู่นี่
นะครับอันนี้คือว่าอันนี้นะครับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องครับเป็นแนวทางคือเก่านะครับ
อ๋อครับบ่แน่แล้วเนาะ
หนังพุทธ
แม่นแม่เด้อ
คนแบบนี้แหละเพิ่นมักสิบอกคือ
ไปพ่อแล้ว
นะครับงวดว่าหันเพิ่นก็จะให้ถือว่าติ
ก็ยังเห็นถือมัน
งวดว่าหันเพิ่นให้ถือ57เพิ่นเขียนให้แบบนี้นะ
ครับผม
อ่ะครับผมขอบคุณหลายๆครับ